มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fans niyai นะคะสำหรับ อี พี นี้มาพบกับมินจังเช่นเคยนะคะ เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ นั่นเองนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อได้เลยนะคะกับตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด และ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด นั่นเองนะคะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ กับตอนที่มีชื่อว่าผลไม้ทารกศักดิ์สิทธิ์ของจริงค่ะ สปิริตจักรพรรดิขมวดคิ้วหลังจากนั้นเขาก็ประสานมือทั้งสองเข้าด้วยกัน เพื่อรวบรวมพลังเปลวไฟอีกครั้ง เขาชกหมัดที่ห่อหุ้มด้วยเปลวไฟอันร้อนแรงไปที่กลอง พลังที่เขาใช้ไปนั้นเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัว แต่ถึงอย่างนั้นเสียงที่ดังออกมาจากกลองก็เบายิ่งกว่าการโจมตีครั้งแรกของเขาซะอีก หลังจากนั้นจักรพรรดิก็โจมตีใส่กลองเป็นครั้งที่สาม แต่เขาก็ต้องพบกับความเงียบ เขาไม่สามารถทำให้เสียงกลองดังได้แม้แต่น้อย สปิริตตัวนั้นดูอับอายและพยายามจะไม่สบตาของฝูงชนที่มองเขาอยู่ด้วย ฮันเซนประหลาดใจ จักรพรรดิตนนั้นปลดล็อกยีนได้ถึงขั้นที่สิบและเขาก็ชกหมัดที่ห่อหุ้มไปด้วยเปลวเพลิงออกไป แต่ทำไมเขาถึงไม่สามารถทำให้กลองนั้นดังขึ้นมาได้ หลังจากนั้นจักรพรรดิตนนั้นก็มีจักรพรรดิอีกหลายตนที่ตัดสินใจออกมาลองดู แต่พวกเขาทั้งหมดก็ไม่สามารถทำให้กลองดังได้เลย แม้แต่มอนสเตอร์ขั้นสุดยอดก็เช่นกัน พวกมันไม่มีความสามารถพอที่จะเล่นกลองอันนี้ แต่หลังจากนั้นก็มีมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดตัวหนึ่งที่สามารถตีกลองให้ดังขึ้นมาได้ถึงเจ็ดครั้ง ซึ่งนี่ก็ทำให้มันได้รับผลไม้ไปอีกเจ็ดลูก มอนสเตอร์ขั้นสุดยอดตัวนั้นกินผลไม้ทั้งหมดเข้าไปภายในคราวเดียว แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้โชคดีพอที่จะได้รับทารกศักดิ์สิทธิ์ของจริง จักรพรรดิและมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดผลัดกันขึ้นไปลองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ความสามารถได้รับของรางวัล แต่ฮันเซนก็สังเกตเห็นว่าคนที่สามารถทำให้กลองเกิดเสียงดังขึ้นมาได้นั้น มักจะเป็นคนที่ดูไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่ แต่จะด้วยปัจจัยอะไรก็ตามที่ทำให้กลองดังขึ้นมาฮันเซนก็ยังดูไม่ออก ด้วยออร่าของสัตว์ตงเสียน ฮันเซนสามารถอ่านระดับความแข็งแกร่งของแต่ละคนได้ และเขาก็สามารถบอกได้ว่าจักรพรรดิที่แข็งแกร่งมากที่สุด ไม่สามารถทำให้กล่องมีเสียงดังขึ้นมาได้เลย ฮันเซนสังเกตการต่อไป แต่เขาก็ยังไม่สามารถหาเหตุผลมาอธิบายได้เลยว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น คิดว่ายังไง เจ้าอยากจะลองดูสักหน่อยไหม แม่มดว่างเปล่าถามฮันเซน ฮันเซนส่ายหัวและพูด มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถทำให้เกิดเสียงดังได้ ดังนั้นฉันคิดว่าขอดูไปอีกสักหน่อยดีกว่า ฮันเซนยังต้องการจะดูต่ออีกสักหน่อย เมื่อเขาสามารถเข้าใจกลอุบายแล้ว เขาก็เชื่อว่าจะมีโอกาสสำเร็จสูงขึ้น มันไม่ได้มีความสามารถอะไรมาเกี่ยวข้อง มันขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆ แม่มดว่างเปล่าพูดออกมาเพราะเธอพอจะเดาใจฮันเซนออก แต่หลังจากนั้นเธอก็พูดต่อ แต่ข้าก็รู้ว่าเจ้าจะทำได้สำเร็จ ทำไมกันล่ะ ฮันเซนพูด จักรพรรดินีดอกบัวมั่นใจว่าเป็นอย่างนั้นนะสิ แม่มดว่างเปล่าพูด ฮันเซนหันไปมองจักรพรรดินีดอกบัวที่ตอนนี้กำลังยืนดูแขกแต่ละคน เดินขึ้นไปลองตีกลอง จนถึงตอนนี้มีเพียงแค่สิบคนเท่านั้นที่สามารถทำให้กลองดังได้ถึงเจ็ดครั้ง เมื่อเห็นว่าไม่มีใครอยากจะลองอีก หานเซินก็คิดว่าตอนนี้เป็นจังหวะที่ดี หานเซินเป็นเพียงมนุษย์คนเดียวที่เข้าร่วมงานนี้ สปิริตส่วนใหญ่ต่างก็มองเขาด้วยความดูถูกเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขารู้ว่าหานเซินเพิ่งจะปลดล็อกยีนได้เพียงเก้าขั้น หานเซินเดินไปตรงหน้ากลองและใช้วิชากายหยก ซึ่งทำให้หมัดของเขาดูเหมือนกับหยกบริสุทธิ์ วิชากายหยกทรงพลังมากกว่าโลหิตชีพจรมากนัก ทำให้ตอนนี้หานเซินเริ่มหันมาใช้มันมากขึ้น เสียงกลองดังกระหึ่มไปทั่วทั้งลานกว้างแห่งนี้ มันเป็นเสียงที่ดังจนทำให้ปวดแก้วหู แล้วก็ไม่เคยมีใครที่จะทำให้เสียงกลองดังได้มากเท่าเขา หานเซินชกใส่กลองอย่างต่อเนื่อง และเขาก็ทำให้เสียงกลองดังขึ้นมาติดกันถึงเจ็ดครั้งอย่างรวดเร็ว ถ้าเขาสามารถไปต่อได้แล้วก็ เขาก็เชื่อว่าคงจะได้โชว์ตีกลองเดี่ยวไปอีกยาวๆแน่ๆ แปลกแฮะ เราก็ไม่ได้ใช้เทคนิคพิเศษอะไรเลยนี่นะ ทำไมคนอื่นๆถึงได้ดูเหมือนมันยากลำบากขนาดนั้นนะ หานเซินเริ่มครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดนี้ ทุกคนต่างก็มองไปที่หานเซินด้วยสีหน้าที่ไม่อยากจะเชื่อ พวกเขาไม่แน่ใจว่าควรจะคิดยังไงกับชายคนนี้ดี เขาเป็นมนุษย์คนแรกที่ทำให้เสียงกลองดังกระหึ่มออกมาได้แบบนั้น ตอนนี้เจ้าสามารถไปรับผลไม้ที่คู่ควรได้แล้ว จักรพรรดินีดอกบัวพูด หานเซินเดินไปที่กองผลไม้และตรวจดูพวกมัน เขาสงสัยว่าควรจะหยิบลูกไหนไปดี ผลไม้ทั้งหมดอยู่ที่นี่และเขาก็สามารถเลือกมันได้ด้วยตัวเอง หานเซินต้องการจะได้ผลไม้ที่แท้จริง ดังนั้นเขาจึงใช้ออร่าศาสตร์ตงเสวียนเพื่อดูว่าสามารถสัมผัสอะไรได้บ้างหรือเปล่า ศาสตร์ตงเสวียนของหานเซินปลดล็อกยีนได้ถึงขั้นที่เก้าแล้ว ดังนั้นออร่าของเขาจึงสามารถสัมผัสและสังเกตได้มากขึ้นกว่าเดิม เมื่อเป็นเรื่องการตรวจสอบและวิเคราะห์และทำความเข้าใจ ศาสตร์ตงเสวียนก็พิสูจน์ได้เห็นว่ามันสามารถทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตั้งแต่ที่เขาปลดล็อกยีนขั้นที่เก้า สิ่งที่ออร่าศาสตร์ตงเสวียนสัมผัสได้นั้นไม่ได้เป็นแสงหรือภาพเบลออีกต่อไป ทุกอย่างเหมือนกับภาพสามมิติที่ปรากฏขึ้นมาอย่างชัดเจนในจิตใจของเขา นี่ก็รวมถึงกระแสพลังด้วย ซึ่งตอนนี้เขาสามารถตรวจสอบมันได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม หานเซินเปรียบเทียบมันเหมือนกับแว่นตาเอ็กซเรย์ที่ออกแบบมาสำหรับมองผู้หญิง คนอื่นๆเห็นแค่ว่าพวกเธอแต่งตัวสวยงามเท่านั้น แต่เขาสามารถเห็นได้เลยว่าร่างกายตอนแก้ผ้าของเธอพวกเธอเป็นแบบไหน ซึ่งจริงๆแล้วมันลึกเข้าไปยิ่งกว่านั้นอีก หานเซินสามารถที่จะตรวจสอบอวัยวะภายในของพวกเธอเลยก็ยังได้ ในอดีตนั้นหานเซินไม่สามารถบอกได้ถึงความแตกต่างระหว่างผลไม้พวกนี้ และพลังชีวิตของพวกมันก็เรียกได้ว่าเหมือนกันจนแยกไม่ออก แต่ตอนนี้หานเซินสามารถสัมผัสได้ถึงผลไม้ลูกหนึ่งที่แตกต่างจากลูกอื่นๆ ผลไม้ที่ดึงความสนใจของเขานั้นมีพลังชีวิตอ่อนกว่าลูกอื่นๆ นอกจากนั้นมันก็ให้ความรู้สึกคล้ายกับมนุษย์ มันไม่ใช่แค่ผลไม้ธรรมดาธรรมดาลูกหนึ่งเท่านั้น มันยังเหมือนมีชีวิตอยู่ข้างในด้วย นี่ต้องใช่แน่ๆ หานเซินสันนิษฐาน หานเซินเดินตรงเข้าไปหยิบผลไม้ลูกนั้น แต่หลังจากที่เขาหยิบมันขึ้นมาจู่ๆเขาก็รู้สึกถึงแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัว มีคนคนหนึ่งบินลงมาที่ลานกว้าง ซึ่งทุกคนก็ดูช็อกไปเมื่อเห็นเขา แม้แต่จักรพรรดินีดอกบัวเองก็ไม่เว้น แค่ปรากฏตัวออกมาก็ทำให้จักรพรรดินีดอกบัวเสียหน้าเปลี่ยนไปขนาดนั้น คนคนนี้จะต้องไม่ธรรมดาแน่ หานเซินคิดขณะที่หันไปมอง หลังจากที่หันไปมองชัดๆ เขาก็รู้ว่าสปิริตที่มาตนนั้นเป็นใคร เขาก็คือจักรพรรดิโนก็อต สปิริตที่ได้อันดับหนึ่งในการประลองศักดิ์สิทธิ์ จักรพรรดิโนก็อตแต่งกายสีดำและเส้นผมของเขาก็ถูกมัดเอาไว้ ร่างกายของเขาสูงใหญ่ เขาดูน่าเกรงขามและน่าสะพรึงกลัวมาก ถือเป็นเกียรติของข้าจริงๆที่วันนี้จะได้ต้อนรับจักรพรรดิโนกอตผู้ยิ่งใหญ่ แต่ข้าต้องขอให้ท่านมานั่งประจำที่ จักรพรรดินีดอกบัวพูด แต่จักรพรรดิโนกอตไม่ได้มาเพื่อเข้าร่วมงานอยู่แล้ว เขาพูด ข้ามาที่นี่ก็เพื่อผลไม้ทุกลูกก็เท่านั้น ทุกคนต่างก็อึ้งเมื่อได้ยินความต้องการของจักรพรรดิโนกอต จักรพรรดินีดอกบัวไม่ได้ประหลาดใจอะไรนัก และเธอก็ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะมาเพื่อเข้าร่วมงานรื่นเริงแบบนี้อยู่แล้ว ดูเหมือนเขาจะเตรียมทำการแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว ในที่แห่งนี้มีกฎอยู่ ถ้าท่านเดินทางมาจนถึงที่นี่ท่านก็ต้องทำตามกฎของที่นี่ ข้าจะให้ผลไม้กับท่านสองผล และถ้าท่านต้องการมากกว่านั้นท่านก็ต้องไปตีกลองเหมือนกับคนอื่นๆ กฎมีไว้เพื่อทำลายอยู่แล้วนี่ นี่คือคำตอบของจักรพรรดิโนกอต สีหน้าของจักรพรรดินีดอกบัวเปลี่ยนไป เธอไม่คาดคิดว่าเขาจะเมินเฉยต่อคำพูดของเธอแบบนั้น ที่นี่คือเมืองที่จักรพรรดินีในตำนานถือกำเนิดขึ้นมา แม้จักรพรรดินีแห่งความมืดจะไม่อยู่แล้ว แต่บารมีของเธอก็ยังหลงเหลืออยู่ไม่มากก็น้อย ปกติแล้วไม่มีใครกล้าไว้ไว้หน้าจักรพรรดินีดอกบัวแบบนี้ เธอเรียกกำแพงดอกบัวออกมารอบๆผลไม้เพื่อป้องกันไม่ให้จักรพรรดิโนกอตเข้าไปถึงพวกมันได้ น่าเสียดาย ถ้าจักรพรรดินีแห่งความมืดยังอยู่ที่นี่ ข้าอาจจะไม่กล้าอย่างนี้ก็ได้ จักรพรรดิโนกอตพูดพร้อมกับเดินเข้ามา จักรพรรดิโนกอตก้าวมาอยู่ตรงหน้าของกองผลไม้ ฮันเซินเพิ่งจะหยิบผลไม้มาได้แค่ลูกเดียวในตอนที่จักรพรรดิโนกอตปรากฏตัวออกมา วางมันลงซะ จักรพรรดิโนกอตพูด ฮันเซินเมินเฉยต่อคำพูดของอีกฝ่าย หลังจากนั้นเขาก็หยิบผลไม้ขึ้นมาอีกหกลูกแบบหน้าตาเฉย ทุกคนต่างก็ช็อกที่ได้เห็นคนเมินเฉยต่อสิ่งที่จักรพรรดิโนกอตพูดออกมา ในที่แห่งนี้ไม่มีใครสามารถต่อกรกับเขาได้แน่ ดังนั้นจึงไม่มีใครคิดจะเข้าไปขัดขวาง ทุกคนต่างก็คิดว่าฮันเซินนั้นบ้าไปแล้ว จักรพรรดิหลายต่อหลายตนเคยถูกจักรพรรดิโนกอตสังหารมาก่อน บางตนถูกฆ่าเพียงเพราะจามต่อหน้าเขา ซึ่งหานเซินเป็นเพียงแค่มนุษย์คนหนึ่ง ดังนั้นการกระทำของเขานั้นมันถือว่ากล้ามากเกินไปแล้ว จักรพรรดิดวงดาวก็อยู่ในหมู่ชมชนที่หมู่ผู้ชมที่อึ้งไปด้วยเช่นกัน แต่เขาคิดกับตัวเอง เยี่ยมจริงๆ ขอยืมมือเขากำจัดเจ้ามนุษย์หน้าโง่นี่หน่อยก็แล้วกัน จักรพรรดิโนกอตไม่ได้พูดอะไร เขา teleport มาตรงหน้าหานเซินและโจมตีใส่ในทันที ดอกบัวปรากฏขึ้นมาตรงหน้าหานเซินแต่มันก็แตกสลายไปอย่างรวดเร็ว จักรพรรดินีดอกบัวมองไปที่จักรพรรดิโนกอตและพูด จะมากไปแล้ว ที่นี่ไม่ใช่เมืองของเจ้านะ จักรพรรดิโนกอตหันมามองจักรพรรดินีดอกบัว หลังจากนั้นเธอก็เรียกดอกบัวจำนวนมากออกมา จักรพรรดิโนกอตไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหน ดูเหมือนสายตาของเขาก็เพียงพอที่จะฆ่าศัตรูได้แล้ว ที่ไหนก็ตามที่สายตาของเขามองไปดอกบัวก็จะปรากฏขึ้นมาก็จะถูกตัดขาดไปในทันที หานเซินยอมรับว่าตกใจกับพลังของจักรพรรดิโนกอตมาก ถ้าเขาจะสู้กับจักรพรรดิโนกอตเห็นทีว่าเขาจะต้องปลดล็อกยีนขั้นที่สิบให้ได้เท่านั้น มอนสเตอร์ที่แบกกองนั้นวิ่งเข้าไปข้างหน้าจักรพรรดินีดอกบัว ในขณะที่มีเถาวัลย์สีเขียวก่อตัวขึ้นมาเป็นโล่ปกป้องเธอจากสิ่งที่อาจจะเข้ามา เจ้าต้องการเป็นศัตรูกับข้าจริงๆอย่างนั้นเหรอ จักรพรรดิโนกอตพูดออกมาอย่างเย็นชา เจ้าเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะ จักรพรรดิดอกบัวตอบ จักรพรรดิโนกอตหงายมือของเขาขึ้นและเผยให้เห็นหลุมดำที่อยู่ในฝ่ามือแต่ละข้างของเขา เขาดูพร้อมที่จะดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไป มอนสเตอร์ที่แบกกองนั้นพยายามอย่างเต็มที่ที่จะยืนหยัดไม่ไปไหน แต่มันก็จะเริ่มค่อยๆถูกดูดเข้าไป และกลองที่อยู่บนหลังของมันก็ถูกตีจนเกิดเป็นเสียงดังขึ้นมา มันเป็นเสียงที่ดังจนทำให้คนอื่นๆรู้สึกปวดหัว ในที่สุดเถาวัลย์ก็เริ่มจะหลุดออกมา ซึ่งเมื่อเห็นอย่างนั้นจักรพรรดินีดอกบัวก็รู้ว่าต้องเคลื่อนที่ไปที่อื่น และเพื่อที่จะทำแบบนั้นเธอก็ก้าวขึ้นไปบนแท่นดอกบัวที่ปรากฏขึ้นมา ผู้ชมทุกคนต่างก็ถอยออกไปทันที พวกเขาไม่ต้องการจะไปทำให้จักรพรรดิโนกอตโกรธขึ้นมา โนกอตมันจะอวดดีเกินไปแล้วนะ ฮันเซนถือผลไม้เอาไว้ในมือและเดินถอยหลังไปเช่นกัน แน่นอนอยู่แล้ว เขาได้กลายเป็นบุตรแห่งพระเจ้าจากการประลองศักดิ์สิทธิ์ที่เขาได้อันดับหนึ่ง แค่ความสำเร็จนั้นก็มากพอที่จะทำให้เขาคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่เหนือคนอื่นๆ เจ้าก็น่าจะรู้ว่าสปิริตมีนิสัยเป็นยังไง แม่มดว่างเปล่าหยุดพูดไปชั่วครู่ก่อนจะพูดต่อ แม้แต่ข้าเองก็ไม่รู้ว่าจักรพรรดินีดอกบัวจะสามารถต้านทานเขาเอาไว้ได้หรือเปล่า มิติของลานกว้างที่พวกเขาอยู่ในตอนนี้เริ่มจะบิดเบี้ยวไป ถ้าไม่มีออร่าศาสตร์ตรงเสียน ฮันเซนคงจะไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ชัดเจนแม้แต่นิดเดียว มันเป็นการต่อสู้แบบสองรุมหนึ่ง แต่ถึงจะเป็นสถานการณ์อย่างนั้นก็ดูย่ำแย่อยู่ดี เห็นได้ชัดว่าเธอกำลังจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แม่มดว่างเปล่ารู้ว่าสถานการณ์นั้นกำลังขับขัน ดังนั้นเธอจึงตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆ พวกท่านต่างก็เป็นแขกที่มาเยือนและได้รับผลไม้ไป พวกท่านไม่คิดที่จะช่วยเจ้าภาพที่แจกจ่ายของให้กับพวกท่านอย่างมีเมตตาหน่อยเหรอ แต่สปิริตแต่ละตนนั้นทำเหมือนกับว่าพวกเขาไม่ได้ยินคำขอของเธอ และพวกเขาก็เริ่มที่จะหนีไปทีละคนทีละคน ไม่มีใครกล้าที่จะท้าทายจักรพรรดิโนกอตเพียงเพื่อผลไม้ไม่กี่ลูกแน่ๆ ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็จำเป็นต้องเข้าไปช่วยเธอสินะ ฮันเซนคิด เขายังสงสัยว่าจักรพรรดินีดอกบัวต้องการอะไรจากเขา เขารู้ว่าไม่ควรที่จะใช่เชื่อใจเธออย่างสนิทใจ แต่ถึงอย่างนั้นจักรพรรดิโนกอตก็เป็นคนที่เขารู้สึกเกลียด ฮันเซนคิดว่าถ้าจะมีใครสักคนต้องตายในคืนนี้มันก็ควรจะเป็นโนกอต นอกจากนั้นถ้าจักรพรรดินีดอกบัวตายไป ฮันเซนก็อาจจะไม่ได้รู้สึกสาเหตุที่ทำให้เขาไม่สามารถปลดล็อกยินขั้นที่สิบได้ แถมการต่อสู้นี้ก็เริ่มขึ้นมาจากการที่เขาเมินเฉยต่อคำสั่งของจักรพรรดิโนกอตอีกด้วย ฮันเซนตัดสินใจเข้าไปร่วมต่อสู้ด้วย เจ้าโง่เอ้ย จักรพรรดิดวงดาวพูดออกมาเสียงดัง เขายังคงอยู่ที่นี่ เขาอยากจะรู้ว่ามนุษย์คนที่เขาเกลียดที่สุดกำลังคิดจะทำอะไรต่อไป แหม เป็นตอนที่ลุ้นที่สุดนะคะทุกคน มิ้นไม่พูดอะไรเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปอัดตอนต่อไปแล้วนะคะ เพราะลุ้นมากว่าโนก็อตกับฮันเซนใครจะชนะ สำหรับตอนนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วฟังกันกับ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ